เอ้าบ้าทำไมฟอร์มอยู่งั้น
ไม่กันหลังให้เพื่อนไงกูทำอะไรที่ไหนเพื่อน
โอเค หลาดเพื่อน ก็ยังเป็นตัวเดิมตัว
ตัวนึง
ตามจัดเพื่อน
อดีพี่บาสพี่คัดอีกแล้วเหรอ
เปล่าดักยิงฟรีอยู่ แค่ชมมันไงให้มันมีกำลังใจในการเล่นต่อ
Richmanshop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติม Valorant และบัตร Riot ผ่านเว็บไซต์ Richmanshop ถูกคุ้มพอยเข้าไวใน ห้า นาที และยังมีบริการผ่อนชำระ ที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย พิเศษสำหรับคนที่เติมในเว็บเมื่อเลือกแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ ถูกคุ้มเติมไวขนาดนี้ที่ Richmanshop เท่านั้น
เฮ้ยโลสองตัวแปดห้าตัวหนึ่งเฟดนีออนร้อยหนึ่ง
ตัวไหนลอย
นีออนร้อยหนึ่งเฟดแปดห้า
กลับเหรอ
Think one in A from ship.
เฟดเฟดฮาร์บอ่ะพี่แปดห้า
ตายกูได้พี่
อืมเฮียแนบเฮียเฮีย
เออรอกันเราเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่
แปดห้าแปดห้าแปดห้า
ไซเวอร์มันคม
ครบครบครับครบครับ
Spike down mid. Last player standing. One enemy remaining.
อาไปช่วย
Scanning ahead.
ไซเฟอร์ไซเฟอร์แม่งยิงกูแรงมากเลยมันแท็บ
กูเอาให้แบบสุดๆแล้วอะเมื่อกี้
ผมเพื่อน
สวย
เฮีย
เออเฮ้ยเฮียใจมากอะ
จะให้แบบมาเชลเปิดมา
L หนึ่งคิวโลสอง
โอเค
กระลาด กระลาด
ตลาดเยอะ
ใช่ใช่ใช่
Spike planted.
ตกใจ
Last player standing.
พี่ตาไปไหนวะพี่ตา
เฟกกระลาด
ไปลั่นลานตาดีกว่าวะขึ้นมา พอแบบปวดเทียมอ่ะ
ไปยี่สิบเลย
โลโลตัวตายตายตัว โลโลตัวโลตัว
Neon half. Neon half.
รอกันหลังพี่รอกันหลังอยู่
Spike planted.
หลังบอม
เดน่า
มามาเอ้ยครบกันได้ครบกันได้
แน่นอน
Last player standing. One enemy remaining.
โยนให้หน่อยดิ
ล
ไหนอะ
Odin City.
เอเอล็อต
Spike down A.
หน่อยลองไอลอง
ำไม่เจอแป๊บนึงเดี๋ยวมา
Spike is A.
I'm gonna drone.
อยู่ไหนอะ
Watch the smoke.
Deploying drone.
ทูทูทวีเฮียทวีเฮียลาตินทวีเฮียสามตัวเลยพี่กลับได้นะ
ต้องกลับบัต
เงียบแล้วเงียบแล้ว
Scanning ahead.
One down.
ต้นมอต้นมอ
Oi. Oi, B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  city city. Huh?
ไทยเอ่อ
One enemy remaining.
ต้อง
เอาสุดจดแล้วสุดจดเดี๋ยวล็อบบี้ล็อบบี้
กลับวิ่งกลับอ่ะ
กันที่อะไรของแม่ง
รอรอเอไว้รอ
ลงมันหลอกกล้องอะ ครับ
ซีลองซีลองซีลอง
ไปข้างนอก
พี่รออยู่
ได้เลยพี่ไอคิวไหว
ไปเลยเพื่อน มั่นใจเดี๋ยววะ
thirty seconds left.
เล่นเลย
ไหนเพื่อนสกอร์เป็นไงบ้าง
ชิวๆมันมันเล่นแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะเว้ยแบบ
โอเคสวย
ให้ประสบการณ์เล่น
พัฒนาตัวเอง
ไอ้เหี้ย
ได้ประสบการณ์ที่มีมาตีบัต
วันซีลองวันซีลอง
เพราะฉะนั้นคิดว่าจะไปดูเวล ปักกิ้งเจ็ตไง
ลองลองแค่แค่ซี
ขวาไกลพี่เอา
โอนมอเฟส
One enemy remaining.
นิดมาวันแท็บโอ้
Survive.
ไอ้เหี้ยเล่นโอ้คำเอ็ม
ฮะเอาดิดูไหนดิ
ง่าย
จะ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 
ตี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 
ลองลองมาทีลองรอรอรอรีเทค
Face your fear!
เมตี
เพื่อนลงกันละ
ปิดไมค์ได้ปะวะ
ตีห้าตี
เออเข้ามาในควัน
Spike planted.
ตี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 
เหี้ย
เหี้ย
นี่นั่นเล่นโค้งไม่ได้ครับบิ๊ก
พี่ลองเถอะ
หมดเลย วันวะต้องคุยกันแล้วคุยกันแล้วไม่ได้
ยี่สิบเก้าเก้าเจ็ด
ซ้าย
My turn.
Last player standing.
ผมไม่ตาย
ที่ขี้หลอกไก่แล้วไง
ดูแลใส่ตี
โอ้ยเหี้ยผมมันลั่นเหรอ
Revealing area.
เอ้ยบีบีบี
อ๋อ
I know exactly where you are.
แค่สี่
ตลาดเพื่อนก็ยังเป็นตัวเดิมตัวเฮียนะ
ตลาดตัวหนึ่งตลาดตัวหนึ่ง
Spike planted.
เฮ้ย
ตัวมันปอดมันเฮียแบบนี้ออก
เดี๋ยวเลยพี่
ใกล้เคลียร์
เพื่อนอยู่กับหลัด
หกสิบตัว
Last player standing.
Enemy down.
นี่ไปเลย
เหมือนโปรเลย
ครับ
โอ้ยขอบคุณครับน้องฟ้า
ครับครับครับนาย
พี่ดอก
คามจัดเพื่อน
อดีพี่บาสพี่คัดอีกแล้วเหรอ
เปล่าอยากยิงฟรีอยู่ แค่ชมมันไงให้มันมีกำลังใจในการเล่นต่อ
มันมันมันคือมันมันง่ายอ่ะ
เอาดิ
จริง
เขาบอมเลย
ทำอย่างนี้ทำไมอ่ะ
ใช่ครับ
ๆมันมีดักอยู่ปะ
Spike
แล้วนะครับพี่
planted.
ใหม่มันต้องแบบนี้วะ
ปกติก็ได้ไม่เหรอ
มันใหม่มันไอ้นี่มันมันเป็นอย่างนี้เออทำไมทำไม
ตอน
อ๋อถูกแล้ว
วันเฮลวัน เฮล
Care close city, care close city.
มันแบบ
Ready?
ทางมัน
ไป
Scanning ahead. Found them.
One hell นะ One go heaven
One long. Side, side, side and default.
Last player standing.
ไม่มีปืนฟรีเว้ยอ๋อไอ้เหี้ยครบเก็บแล้ว
กลับไปกลับไปกลับไปโอ้โหเอสามสี่ตัวเลยมาแล้ว
แย่ตัวบีเอ็มโซ
อันนั้นพี่
Last player standing.
เฮ้ยแม่
One enemy remaining.
อ๋อรีคอน
น่าจะโคมด้วย
เอาเลย
Enemy spotted A.
Face your fear!
Drone. Enemy mark.
Refreshing.
Silence.
One more Sure.
โอ้โหแปดสิบ
One enemy remaining.
ไปแล้วไกลแล้ว
หน้าบีพี่มาแปดสิบ
แบ็คไซด์เคลียร์แบ็คไซด์เคลียร์แมนซิตี้คัมมิ่ง
ชนะที่เหลือหมดยังมีหวังครับ
ที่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 
ไม่มีหวังครับ
ไม่มีหวังเลยเหรอ
ไม่มีไม่มีชนะที่เหลือหมดยังมีหวังนั้นปลอบใจตัวเองครับ
จริงเหรอ
ทูซิตี้
ออปติ้งแตกใส่ออปติ้งแตกใส่
Many enemies mid.
โอ้บีสี่ไว้ตายตาย
พี่พี่สามตัวพี่สามตัว
เฮ้ยแต่แมปใหม่มันดูเล่นง่าย
แล้วเป็นพี่ลอง
ครบแล้ว
มันก็บุกเลยด้วย
อุ้ย
แฟชชิ่ง
สองตัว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 สองตัวบัตรเจอได้
Window and
สู้เลยบัตรมาซ้อนแล้ว
สองเลยสองเลย
One enemy remaining.
ตัวเดียวตัวเดียว
ใกล้เลยใกล้เลยขึ้นบีปะ
Found them.
เฮเว่นเฮเว่นโอ้วันซีซีทูเฮเว่น
เอาเด
Blocking sight.
คนแทบ
พอจัดพี่เลิฟ
ใช่
Oh shit, sorry, I was A F K.
Revealing area.
กระตันกระตัน
Two more, two more. A long and short.
Enemy spotted A.
สองตัวนี้สองตัวนี้
One shot.
I join first, I join first.
พี่แค่ go back go back
Two here.
รอรอก่อนทำไหมอีกรอบได้
ได้ได้ผมทำเสียงให้
ไม่กลับจริงเหรอเพื่อน
Oh shit.
สวย
มีเฟสตัวหนึ่งมีเฟสตัวหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยแปดแปดตัวหนึ่งไซเฟอร์
ซีน่าจะเคลียร์
เออซีน่าจะ
ยิงกล้องมายัง
เขี่ยแม่งจะเข้าเอเอ
กับแบ็กซี่
สี่ตัว
ตู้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  go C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  two two A two A
เฮ้ยสามเลยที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 สามตัวทีทีที
เดิน
Yeah three bro Cypher also
พี ที วัน
มอนซีทีทีที can close อย่างเงี้ย
two
two
Go back.
Three.
Three three all three all three ซี ที ตารอได้นะเอ็กมึงแน่
Let's go back, go back. Yeah, they can plan.
Your fault.
ไปเลย
มาตีตรงนี้เหรอ
เฟดไว้พี่เฟดไว้พี่เฟดชูบอดี้ชูบอดี้ชูบอดี้เฟดทูทูเข้าซ้าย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 
ควันบอกกูเลยพี่
กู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 
One enemy remaining.
โอ้ nice shot bro
นี่ back site อยู่ back site
Garage, garage.
Take flight.
ยังไม่ของ
ดูไอ้ลิงไอ้
Enemy mark.
อยู่ back site อ่ะตัวนึงตัวนึงเฟดเฟด
เฮ้ยนีออนเอทูเอทูเอครบแอนนีออน
วัดยิงอะไรอ่ะ
โอ้ซอง
กัสไปอ่ะ
ครบนีออนเดครบนีออนเดสองตัวเอสองตัวเอ
Two A, one C.
ไม่ซองยิงแรงจัง
One enemy remaining.
วัดยิงอะไรเพื่อน
ไม่มันกระโดดยิงกูเหี้ยไอ้หัวกูชัดพ่อมึง
Back side, you see.
ถ้าผ่านไม่ได้แค่ตัน
ไม่ได้ไม่ได้ล็อกไว้นะวินโดว์
ครับซีครับซี
จะมองขวา
กระลากระลา
คุยไปเลย ไม่ไม่เพื่อนเขาสิ
I go side already man
พวกนี้มันเหลือเลย
ไอ้เหี้ยเข้าอยู่หลังไฟแล้ว แม่งเรียกเจ็ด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 
Marking back side for you.
ตาเล่นรอนะเล่นรอกูนะ
สองตัวกระลาพี่โซเฟอร์กับนีออน
Smoke
แกเป็นแกเป็น
กูแล้วบัส
Minus ninety.
ไปหน่อย
Cypher minus ninety.
Last player standing.
เว้ย
I planting the bomb.
โอ้
Nice.
โอ้โหเหี้ยไม่
จะทำเสียงซีเหรอ
ไม่ไม่ทำเสียงเอเลย
ทำเสียงเอให้ทำเสียงเอแล้วพี่
Blocking sight.
Revealing area.
เฮ้ย ใครบอกกูวะห้องตายไง Recon he gonna take my recon.
ไม่ทำอะไรเลย
เด็ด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 
ตีก็ไม่ทำอะไรเลยพี่
มันจนอะ
ตกกระลาดกระลาด
วันพีวันพี
เวนโซวา
วันพี
Both here, one Sova and one here.
You pan you
I know exactly where you are.
Cutting through. Decoy.
ยากไว้เราไม่รู้เล่นไงวะ
กระลาดกระลาด
Go C long go C long Sova แคปแฟง
สองตัวไม่
ตัวกูซีลง
ไม่เอาอินเตอร์อินเตอร์
ว่าแล้วกูต้องเดินแล้วเพื่อนเดินเข้าซีขนาด
ไรคือไรแม่วันแท็บ
แม่เย็นไม่ให้
ไอ้ตัวว่าไอ้ไซเฟอร์โดดตาย
ไปคิวคิวน้อง
ไอ้เหี้ยกูไปยืนเล็งกล่องเหี้ยนี่
ไอ้เหี้ย
ไป
One enemy remaining.
โอ้โหลงมาหมด ซิตี้ซิตี้
ไปตันตันเนี่ยสามหนึ่งเอาเลยมึงเล่นยากอยู่แล้วไงมึงอ่ะ
A B A B
Sorry.
มันมันมันให้กูอัพดาว
ตัวช็อตตัวช็อต
Care close, care close, care close.
Night night.
แบบแค่หยิบพอ
กูนึกว่าจะให้กูไปฆ่าฟรี
Drop in a smoke.
Go open.
เนี่ยต้องสมมติแบบตรงเนี้ยแล้วก็เนี่ยบีซีอีว้าวเล่นบี
ว่าจะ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 ให้เอาเอาพูดอะไรกันวะ
One enemy remaining.
มันเล่นมุมเหี้ยอะไรวะเหี้ยปีนิกจัดเลย
ดูบีป่ะควรในบี
ตันแบ็กไซตันแบ็กไซ
Could be left side, you know. Go go go.
ก็เล่นเกมสองห้องด้วยกันได้เออให้เลือกวะ
ทีมกูยิงกันกระจุยกระจาย
เอ้าบ้าทำไมฟอร์มอยู่งั้น
ไม่กันหลังให้เพื่อนไงกูทำอะไรที่ไหนเพื่อน
โอเคสวัสดีครับ
พี่ลองมันดันอ่ะ
กูรอกูลองฝัดกูลองฝัด
เฮ้ยกูว่ากูแข่งได้ว่ะกูมั่นใจเลยไอ้เหี้ยนั่นเที่ยวมากูให้มันเที่ยวอะไรแล้ว
กลับตีเลยกลับตีคำซีคำซี
Last two A, last two A, last two A.
เที่ยวโคฟีออกมากูให้ตึง
ตีเคลียร์ตีเคลียร์
อ่ากู
ปอดจะหลุดลงกันดัน
โอเค
มันลูกซองกูว่า
อ๋อ
One enemy remaining.
มันแท็บเลยเหรอกูโดนวันแท็บต่อมีไฟ
โอ้โหตัวกู
ทำทำไมวะเหี้ย
เราถามให้วันแท็บเลยเหรอเพื่อน
เอ้ I know I know
ประมาณนี้เหรอเพื่อน
Go see go see so what can you ulti my body?
Yeah.
Placing sentry.
คนดูช่องบีบบอกอะไรวะ ต้องรักเท่ากับเสื้อเล็กของคุณสัน
โอ้ยแบ็คไซ
เจโนโรโนจอห์นเซน
ซี อาร์ เท่ากับ JohnOlsen
Above or below?
แต่ ซี อาร์ ที่กลับมาผลงานก็ไม่ดีนะ
Time to jump.
เดี๋ยวแล้วกัน
หลังขาด
I'll handle
กระดาษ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 ไซเคียวไซเคียวเฮ้ยเนียวเนียวเนียวซีซี
เฮ้ยก็เลยก็เลยก็เลย
Looking
Cypher กระดาษน่าจะออกมาหลังกล่องแล้ว
แม่งหลอก
ตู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 
เฟดเด็กตี้เฟดเด็กตี้
You can plant kill the end if you want. You have ulti.
One enemy remaining.
อยู่ในซีพี่อยู่ในซี
นี่นะคนมีไฟมากิ้งแม่น
พรุ่งนี้ไฟมอด
ฮะไหวจ้ะ
พรุ่งนี้กลับกลับไปกดหัวแข่ง
ฮิวโยนเนี่ย
เอเตเต
Turrets destroyed. Bomb grenade out.
นั่นเองคนเดียว
บีบี
หลังบอมพี่กดได้กดมาดีแล้วเลย
Last player standing.
กันอินนั่นอิน
ใช้อยู่ครับ
ไม่เจอเฮ้ยเห็นปะเห็นปะกระโดด
เห็นแล้ว
จีจีอุ้ยมันแตบมันมัน
คือพวกกูต้องกอบกู้วงการ Valorant ไป
You're done.
ไม่กลัว
Decoy.
Careful flank.
Dropping smoke.
เฟดดันมาหลังอะตัวว่าตัวว่าจะดรอปมัน
Back like I never left.
I know exactly where.
ซ้ายซ้ายซ้าย
Stay down.
ไซเฟอร์ตุ๋ยได้ไซเฟอร์ตุ๋ยได้ไซเฟอร์ตุ๋ยได้
Careful flank, careful.
นี่ไงเฟอร์แฟง
เฮ้ยแนบ
One enemy remaining.
แหลกแหลกพี่บัส
Attackers win.
เกมแรกดูดีนะ
วันบี
เอ้า
แค่นั้นแหละ
สุดท้ายแล้ว
คือเฟกได้ทุกตำแหน่งอ่ะคิดดูดิ
อาเธอร์แคนเพย์ออลลี่ดู